มาโอเค สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc กันอีกรอบนึงนะกับ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าเอ่อ Ro-Bio Virus Injection กูไม่รู้พูดถูกไหมแต่ก็น่าจะถูกแหละนะครับก็คือเกมนี้มันเป็นเกมที่เก่าแล้วนะครับผมเหมือนเห็นอะไรตั้งแต่เด็กและคนที่เล่น map นี้นะครับซึ่ง map นี้มันก็จะเป็น map เนี่ยแบบว่าทดลองแบบเกี่ยวกับเรื่องไวรัสนะครับเออประมาณนั้นแหละแล้วก็อะไรไม่แนะนำสำหรับคนที่อายุต่ำกว่าสิบสามปีช่างแม่งคูสิบสี่แล้วไปไปเล่นกันเลยนะครับ มาโอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ซึ่งเออเนี่ยมันจะเหมือนมีอาวุธให้เราด้วยเนี่ยนะครับสำหรับเผื่อคนที่เราทดลองไปนะครับ เกือบได้ไวรัสแปลกๆแล้วแม่งอาละวาดฉะนั้นเราจะได้ยับยั้งได้โดยการใช้เอ่อพวกปืนพวกนี้นะเออผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าวันนี้ผมพูดแปลกๆนะไม่รู้เป็นไรปกติผมไม่พูดแบบติดๆขัดๆแบบรู้สึกน้ำลายเต็มปากขนาดนี้นะก็นั่นแหละโอเคเอาอันไหนก็ดีไหมเราเริ่มจากอันไหนก่อนเดี๋ยวนะ crazy meme มันมีเหรอว่ามี SpongeBob มี Among Us เฮ้ยเชี่ยเชี่ย God Virus เฮ้ยมันมีเหรอเอาแบบ basic ก่อนแล้วกันนะครับ มันจะมีหลายๆอันเลยอะไหนดีเนี่ยเอาตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับสีชมพู โอเค ใส่ปืนที่ปืนเข็มไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เราเข้าไปก่อน นี่ไงตรงนี้เลยปึ๊บอ่า อันนี้เป็นห้องของเราแล้ว เกมนี้มันจะออกแนว simulator มั้งไม่รู้ดิแบบฟาร์มไปอะอารมณ์ประมาณนั้นผมเหมือนเล่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อ่า นี่ไง กด new subject นะครับ มันก็จะมีคนขึ้นมาเว้ย ไป เจค เดี๋ยวกัน ฉีด โอเค โชคดีเพื่อน ดูดีเขาจะเกิดอะไรบ้าง เนี่ยเป็นการทดลองเว้ย ทดลองเถื่อนนี่อ่ะอืม ก็ไม่ได้มีผลอะไร คือมึงเปลี่ยนเป็นอะไร ทานอสเหรอแป๊บนึงผมเพิ่มเสียงก่อนนะ นะครับ เอ่อ พ่วงมากับเพลงที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับตัวกูสักแหละมี music off เออ นี่แหละ damn โอเค มาแล้ว random ไปเรื่อยๆแหละนะครับ ผมขี้เกียจแบบว่าอะไรเนี่ยอ๋อโอเค โอเค อันนี้ healing virus สำหรับการถอนพิษถอนอ้าวฉีดโดนเออ โอเคทำไมตัวมันไอ้นี่จังวะ โอเค ตัวแม่งอย่างม่วงเลย โอเค มา เอาอีกรอบนึง โอเค ดูดิเขาจะเป็นเขาจะเป็นอะไรไหม คือมันไม่ชัดเจนไง random มัน กูว่ามันเริ่มแปลกๆอะแต่ประเด็นคือมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะเพื่อนเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นนะไม่มีเสียงอะไรเต็มข้างนอกเลยโอเคเราจะไปหาเอาพวก ไวรัส What the fuck that sound เนี่ย อะไรวะนั่นน่ะ โอเคเอาไหนดี crazy เออนี่เอาไหนดี spin เหรอเอ้ยลองดูมันอาจจะหมุนมันอาจจะหมุนก็ได้เพราะเห็นชื่อเป็น spin ไง โอเคไปกลับไปที่ฐานเราอันนี้ random virus ก็ห้องเราก็น่าจะมีอยู่ นี่เนี่ยไอเสียงที่นี่มันคืออะไรเนี่ยติ้งติ้ง What the fuck คุณคุณชนะประมาณคุณยิ่งชนะหนึ่งหมื่นดอลลาร์นะเออ who fucking care กูจะทดลองมึงเว้ย นานนานนานหมุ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 นเลยมันหมุนแล้วมันหมุนแล้ว จัดการจัดการเดี๋ยวแม่งเป็นอันตรายเว้ย ยิงยิงยิง ตายแล้ว แต่แม่งยังหมุนอยู่เลย เหี้ยตะเอาหมดแล้วเหรอโอเค มา ทำการสปอนคนใหม่มาซะเอ้ย โอเคจากนั้นเราก็ใช้ทำการแรนดอมไวรัสไปซะ ฉีดเข้าไปเลยอ้าว ฉีด อ้าว ฉีดโอเค ดูดิพี่แกจะเป็นอะไรบ้าง อายุโอเค ใช่ฉันเห็น คุณคือนักวิทยาศาสตร์ กูเตรียมช็อตกันไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เนื้อมันงอกเหรอไอ้เหี้ยคืออะไรเนี่ย อืมกูว่าเริ่มไม่ปกติแล้ว กูว่าเริ่มไม่ปกติแล้ว จัดการไว้ก่อนก็ดี โอเค ประมาณนี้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 ก็พอ คือมัน อย่าบอกว่ามันเป็นมันได้ก๊อตก๊อตไวรัสไหนไอ้เหี้ยที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้อ่ะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอนพิษเดี๋ยวถอนพิษให้มันเดี๋ยวถอนพิษให้มัน โอเคเพื่อนเดี๋ยวถอนพิษให้นะ ไอ้ชิมันไม่รับมันไม่รับอะไรเลย ฮึบ โอเค What the hell มันติดเลย โอเค ถ้าถอนพิษไม่ได้กูก็ต้องใช้มาตรการขั้นสุดท้ายนะครับ ไอ healing นี่นี่มัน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 แค่แบบเพิ่มเลือดมันมันไม่ได้ช่วยแบบรักษาอาการอ่ะแบบไม่ได้รักษารูปลักษณ์มึงอ่ะแต่มันช่วยแบบแค่เพิ่มเลือดจากการลดน่ะจากการโดนไวรัสกัดนะกัดกินน่ะเออ เออ โว้ shit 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 โอ้เข้าห้องกลับเข้าห้องกลับเข้าห้องเดี๋ยวนี้กลับเข้าห้องเดี๋ยวนี้กลับเข้าห้องเดี๋ยวนี้กลับเข้าห้องโอ้ยไอ้เหี้ย กูตายแล้วทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ยโอเค มาตอนนี้เราเข้าไปกล่องไวรัสบล็อกกันดีกว่า ไม่รู้ผมพูดถูกไหมเมื่อกี้ อืม คืออะไรมึงจะกลายเป็นโถส้วม super speed อันนี้คือสูง God Virus Game Pass ไม่มีเงิน Basic เอ่อ Crazy เอาแล้วเอาไหนดี เอาอันนี้ไหมเออเอาอันนี้ไหม นี่นี่นี่อันนี้น่าสนใจเลยอันนี้น่าสนใจเลย ดูดิว่ามันจะมันจะเป็นยังไง ไปแต่อย่างแรกนี่ผมต้องไปจัดการไอ้ไอ้ตัวนั้นก่อนผมต้องไปจัดการ ไอ้ตัวนั้นก่อนนะครับที่มันอาละวาด ซึ่งแม่งน่าจะอาละวาดอยู่มันเห็นแวบๆอยู่ โอเคเตรียมอาวุธไปให้ดีมา shotgun ทุกอย่างพร้อม โอเคกูเอา Assault Rifle ออกมาก่อนก็ได้ ไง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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเคโอเคโอเคอู้เกือบตายไอ้เหี้ย มันจะมาเล่นกูนั่นน่ะ เอามาดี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 ฮ่า ฮ่า noob อุ้ยเหี้ยมันจะรุด ฮ่า open ไม่ ไม่ <laughs> กูไม่เลยโอเคเพื่อนเอออย่างน้อยมันก็เป็น my friend แล้วแหละ อ่ะกูฉีดไปตรงนี้มันเลยเออโอเค วีจะเกิดอะไรขึ้น มาเตรียมตัวเตรียม shotgun ด้วย ไอหมอนั่นมันยังอยู่ไหมวะ ไปไปสับอันตราย น่าจะเคลียร์แล้วแหละ เพื่อนเราเป็นไรวะ เอ่อโอเคอยู่นะเพื่อน นั่นไงนั่นไง นี่ไอหมอนี่เนี่ยใช่ไหมวะ โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย เพื่อนมีวิธีจัดการกับไอ้หมอนั่นไหมวะมันเกือบมันเกือบฆ่ากูตายหลายรอบแล้ว เออเนี่ยร่วมร่วมกันแบบไอ้นี่ดิเอาเฟรมไฟเหรอเอาไหนดีอะเอาเอาเอาช่าเลยอะไอ้เหี้ย อ้าวไอ้สัสกูต้องใช้ game pass อันนี้เหรอ อันนี้มันต้องใช้ coin ว่ะโอ้ย dangerous อันตรายนี่ อันนี้ไฟ ทำไมเอาเอาชื่อนี้แหละเนี่ยมันดูแบบมันดูน่ามันดูน่าสนใจดี โอเคเราก็ ไป เอา อ่ะกูเอาระเบิด ซี โฟร์ มาด้วยอ่ะ โอเค มานี่ดิระเบิด ซี โฟร์ ระเบิด สวย โอเคไปไปรีบรีบรีบไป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 อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา โอ้โล่งอกโล่งใจ อายุโอเคเพื่อน ดูดิมันจะทำอะไรกูไหม เฮ้ยหวัดดี อันตรายนะ คืออะไรมันไม่มีเนื้อหนังอะไร โอเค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 ออกไปอู้ ฉันไม่รู้สึกดีอ่ะ โอ้ my god เพื่อนเราโอเคโอเคโอเคเปิดประตูมากูวางระเบิด ซี โฟร์ ไว้แล้วอ่ะ อ่ะพร้อมกับช็อตกันอันหนึ่งด้วย โอเค โอเคยิง ยิงยิง โอเคสวยตาย เฮ้ย what อะไรครับพี่ ทำไมฮะทำไม why ฮะทำไมกูต้องเปิด open ให้มึงด้วย why อืมกูว่ามันน่าจะเป็น มันไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ไอ้เหี้ยคนประเภทแบบนั้นนะแม่งมาเปิดประตูห้องแลบมึงก็มีเองนะ โอเคกูเริ่มระแวงแล้วอันไหนเป็นอันไหนคือคนอันไหนคือไวรัสที่ปลอมตัวมาไอ้เหี้ยกูเริ่มหลอนระแวงหมดแล้ว โอเคเพื่อนมา มากำราบไอ้ไอ้หมอนั่นใช่ไหมหรือไง ยังไงวะเพื่อน นี่ไงไอ้หมอนี่ดิแล้วมึงจะเปิดหาพระแสงอะไรไอ้เชี่ยไม่อยากไปกำราบกันเหลือเกินนะ อืมกูว่าไม่น่าใช้เรื่องที่ดีว่ะเอาตรง โอเคระหว่างนี้เราไปหา ทำอะไรสุดท้ายดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้เราเข้ามาในนี้แล้วเราจะเอา แปลกเหรอ super speed ลองอันนี้ดูลองอันนี้ดูแปลกๆนะ โอเคไปไปเปิดเปิด แต่ว่าผมยังไม่ผมได้ถึงแม้ผมจะได้เออไวรัสที่มันแบบอันตรายแล้วแต่ว่าผมลองแล้วมันยังไม่ถึงขั้นว่ามามาแบบมาโจมตีคนอื่นนะ โอเคเรียบร้อย ดูดิ What Hey what happened to you เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ่ะไม่พอไม่พอ โอเคสวย ทีนี้มันจะได้อะไร กูว่าไม่ค่อยมีผลว่ะโอเคผมไปเอาอันสุดท้ายมาดีกว่านะครับ มันมันมันน่าจะอาละวาดแล้วแหละมันน่าจะอาละวาดมันน่าจะอาละวาดแล้วแหละไอ้เชี่ยไอ้แขนยาวๆนั่นน่ะ โอเค เอ่อ ผมว่าจะเอาไวรัสแบบ แปลกๆมาหน่อย อย่าง flame เนี่ย flame เนี่ยนี่เนี่ยไฟเนี่ยเออรู้ดิมันจะเป็นยังไงวะ เออ super speed ไม่เอานะไอ้เหี้ยแต่ถ้าถ้ากูจะต้องจัดการนี่คือมันยากมากเลย โอเค โอ้ damn what หัวมึงใหญ่ขึ้นเหรอ โอ้โอเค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 ไปไป อือหือ กลายเป็นไฟเลยโอ้ my god หวังว่ามันจะไม่มาฆ่ากูแหละ ไปมึงเอามึงเอา ซี โฟร์ มึงเอา ซี โฟร์ อ้าว มันตายเลย เว้ย Damn it โอเคมาพอแค่นี้ก็ดีกว่านะครับตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ปวดหัวแล้วมาโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะรับคลิปใหม่สวัสดีไปเลยนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันครับผม